สวัสดีครับ พบกับเซลตุ้ยนะครับผมรถยนต์มือ2 ดีออโต้กรุ๊ป by สยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยเนี่ยจะพามาดูนะครับผมรถราคาถูกนะครับผมปีใหม่วิ่งน้อย แต่งสวยแต่งซิ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เรามาดูตัวรถกันเลยนะครับผม D-Max ตอนนี้นะครับผม Isuzu เนี่ยเครื่อง 1.5 S นะครับผมปี 2018 นะครับผมบอกเลยนะครับคันนี้วิ่งแค่ 8,000 กิโลเองครับลูกค้า เรามาดูตัวรถกันครับผมตัวรถนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นสีเทานะครับผมตัดกับสีรถเป็นสีขาวนะครับผมให้ความสปอร์ตดุนะครับผมถัดมานะครับผมไฟนะครับตัวนี้ยังเป็นไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับผมส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้เหมือนกันล้อแม็กผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมทั้งหมด 4 เส้นล้อแม็กนะครับผมเป็นของ monoblock นะครับผมแล้วก็ยางใหม่นะครับผมบอกเลยยางเนี่ยปี 2020 นะครับผมลูกค้าใช้ได้อีกยาวๆ ถัดมาครับผมไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับผม ส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวเงี้ยครับผมสีเดียวกับตัวรถเลย ตัวจับนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมตัดกับสีรถเหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max เดิมๆจากโรงงานเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูกระบะด้านหลังนะครับผมกระบะนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานบรรทุกหนักนะครับผมยังเดิมๆนะครับผมและยังใหม่มากนะครับผมน็อตด้านข้างนะครับผมก็ยังเดิมๆนะครับผมจากโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายนะครับผมหรือจะเป็นทางขวานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในรถกันนะครับผมว่าจะเป็นไงว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูในรถนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับผมเบาะด้านหน้านะครับผมจะเป็นเบาะผ้านะครับผมลูกค้าสังเกตดูนะครับว่าเบาะยังใหม่ๆนะครับผมอันเนี้ยขนาดผมยังไม่ได้ซักเลยนะครับบอกเลยว่ายังใหม่ โอเคนี่ครับลูกค้าอย่างที่บอกรถวิ่งแค่ 8,000 โลเนี่ยครับลูกค้าระบบ Entertainment นะครับผมตัวเนี้ยรองรับ FM AM นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนแคปด้านหลังกันนะครับผมโอเคไปดูเลยครับ นี่ครับ ปุ๊บ ขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับชึบ นี่ครับผม เรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาดูน็อตฝั่งประตูแคปนะครับผมเนี่ยยังเดิมๆครับลูกค้าอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับวันที่ลูกค้ามารับรถนะครับผมเนี่ยครับลูกค้าเม็ดน็อตพวกนี้นะครับยังไม่ผ่านการไขนะครับผมเลยนะครับผมยังใหม่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันว่าจะเป็นไงโอเคครับผมเรามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับผม ผมบอกเลยว่าแน่นมากครับลูกค้าเนี่ยครับผมเม็ดอาร์ตนะครับเรียงกันสวยๆเหมือนเดิมเหมือนด้านนั้นเลยนะครับผมสีขาวเนี่ยดูง่ายนิดนึงนะครับน็อตฝั่งประตูนะครับผมก็ยังเดิมๆเหมือนกันนะครับผมไล่ดูได้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูฝั่งแคปประตูแคปกันบ้างนะครับผม เราจะแกะให้ดูชึบ ชึบ แน่นนิดนึงครับลูกค้าเดี๋ยวแกะฝั่งนี้ก็ได้ ชึบเนี่ยครับลูกค้ายังเดิมๆเลยนะครับผม แล้วก็มาดูประตูนะครับผมประตูแคปฝั่งนี้นะครับผมก็มีฝุ่นเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับผมนะครับเม็ดน็อตอย่างเงี้ยลูกค้ายังไม่มีการไขเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถเรารับประกันด้วยนะครับว่าไม่มีชนไม่มีอะไรไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมส่วนตัวเครื่องกันบ้างสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 1.9 ดีเซลนะครับผมเป็น DDI แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างนะครับเม็ดน็อตเม็ดอาร์ตนะครับผมเม็ดน็อตตัวนี้ยังเดิมๆเลยนะครับลูกค้าจากฝากระโปรงนะครับผมฝั่งนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับไล่ดูนะครับลูกค้าเดิมทุกเม็ดครับผมรับประกันแน่นอนนะครับผม เม็ดอาร์ตอย่างเงี้ยครับผมก็ยังเดิมๆยังไม่เคยแกะนะครับน็อตก็ยังเดิมๆครับผมยังไม่เคยไขนะครับผมสีขาวเนี่ยจะดูง่ายนิดนึงนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับลูกค้ายังเดิมๆนะครับผมเป็นสีขาวเหมือนเดิมยังไม่มีผ่านการลอกหรือการไขส่วนด้านบนนะครับตัวนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะครับผมแต่ยังใหม่อยู่เม็ดอาร์ตนะครับผมยังเรียงสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยดูได้เลยนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นป้ายแบบนี้คือถ้าเกิดรถผ่านการชนการทำสีมาเนี่ยป้ายจะไม่มีแบบนี้ติดให้ใหม่นะครับผมอันนี้ป้ายยังติดในสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม โอเคครับผมเราดูส่วนห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาและโปรโมชั่นของผมกันเลยนะครับว่าจะเป็นราคาแบบไหนถูกแค่ไหนโอเคครับผมไปดูกันเลยครับครับผมรถคันนี้นะครับผมขายนะครับตั้งขายอยู่ที่ 515,000 บาทครับผมผ่อนนะครับก็ราวๆ 8,000 บาทครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนสบายได้แม็ก4ล้อใหม่ไม่ต้องติดเพิ่มผมติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจเป็นพิเศษผมลดราคาให้อีกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตามผมนะครับทางเพจ Facebook นะครับรถยนต์มือ2 by สยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับผมหรือจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับรถยนต์มือ2 ดีออโต้กรุ๊ปนะครับผมช่อง Line Instagram นะครับผมหรือจะติดต่อมาทางเบอร์โทรนะครับ0649259615นะครับขอย้ำอีกทีนะครับผม0649259615นะครับผมติดต่อมาได้24ชั่วโมงนะครับผมมีราคาพิเศษรอลูกค้าอยู่นะครับผมยังไงก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ